พญาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหนตุ
ภริตวานเมตังสเมตตาภทันตา
มหาสัตบุรุษเจ้าแห่งเวหา ผู้มีฤทธิ์มาก อานุภาพอเนกอนันต์ มากล้นด้วยบุญญาธิการ มีรัศมีกายสีทอง สว่างไสว ขับไล่สิ่งอัปมงคล พญาครุฑเป็นสื่อนำความเจริญก้าวหน้า รวมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตและหน้าที่การงาน ช่วยปกป้องคุ้มครองจากภัยอันตรายทั้งปวง ช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม สัตว์ร้ายงูอสรพิษไม่กล้าก้ำกาย เพราะเกรงกลัวบารมีขององค์พญาครุฑ จึงถูกนำมาบูชา และใช้แทนตาสัญลักษณ์ต่างๆ ตั้งแต่ตาพระมหากษัตริย์ ตาทหารตำรวจ วิศวะนายช่าง หรือคนที่รับราชการ ครุฑเป็นสัตว์ใหญ่ มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาล แข็งแรง บินได้รวดเร็ว มีสติปัญญาเฉียบแหลม อ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ คนที่มีพญาครุฑไว้บูชาควรประพฤติตนในทางที่ดี มีการรักษาศีล ทำบุญถวายสังฆทานอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้กตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกๆคน ครุปิจจะกิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ ลุลุแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณเจริญ ณมั่นคง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พญาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พญาครุฑยันติ อภิปูชยามิ สาธุ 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 อนุโมทามิ